พ่อกลับมาแล้ว พ่อกลับมาแล้วกลับมารอบสอง แต่มึงว่าจิบ่ไปใส่มึงยังขึ้นเสียออกไปมึงไปได้ใส่มามึงก็บ่เอากูไปนั่มมา ทำไมเขาสวยหนูอ้วนจังเลยเขาสวยอ้วนผิวมากเลยครับผม เออ ทุกวันนี้หมาผมพูดได้แล้วครับคุยกับหมารู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวเมื่อเช้ามันหลุดออกไปแล้ว อ่ะขอมือ นี่เหมือนเรามามาดูสวนสัตว์เลย เขาสวยทำไมหนูอ้วนน่ารักจังอ่ะ ทุกคนดูเขาสวยดิตันตึกเลย
สแตกเนาะ ว่าสแตกสิอ้วนปานนี่ติ
มึงเข้ามาดันเร็วน่ะนะมึงจะยุดแม่นอย่างท่านนอกกันนะ เขาสวยหนูทำไมอ้วนจังอ่ะ
สแตกพอมันเข้าไปอะละ
เออไม่น่าถามนะครับต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเจ็บเขาสวย เอ้ยเขา มันซื้อเขาสวยป่าวะเออเขาสวยถึงแล้ว เอา แบงค์ เดี๋ยวเพิ่งเขาสวยหนูทำไมอ้วนจังฮะ
สแตกพอมันเข้าไปละฮะถามหน่อยสแตกดู
โอ๊ย นี่แหละครับห้ามทักผู้หญิงอ้วนนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่นั้นเลยครับ เบื้องเนี้ยตันไว้แล้ว
อ้วนแล้วไงไม่หลายใจก็แล้วกันนะ อ้วนแล้วไงไม่หลายใจ เขาเขาเอิ้นว่าใส่เอ็ด
อันนี้หุ่นไซส์ S เหรอลูกหุ่นอะไร
เอ็ดนายวบ
อย่าพวนนะครับผม แบ่ง ยายบ่ให้กูเข้าบ้านตอนนี้เนี่ยกูเฮ็ดจังไหนวะยายบ่ให้เข้าบ้านก็เปิดพัดลมให้กูทั้งนอกนี่ กูตั้งแต่กูอยากเข้าบ้านแท้นี่มันก็เปิดประตูให้กูด้วยเร็วๆแบงเร็วๆกูถ่ายอยู่นี่ เปิด ยายบ่ให้กูเข้าบ้านให้กูเข้าผู้เดียวแล้วเปิดจังไหนวะประตูนี้ ปกติใส่แต่ดังสูตรอันนี้มันใส่ดังสูตรบ่ได้
มึงอย่าปึกไหลเบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งเอาเฮ็ดบ่เป็นคือกันล่ะ
ท่อพัดลมลูกอ่ะ เปิดเปิดประตูย่าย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 บ่ให้กูอยู่อยู่ทางในให้ย่ายกูอยู่ทางนอก ไปเข้าไป ไปเข้าไป โอ้โหเละเลย เอาไปไหนกันหมดเนี่ย เข้ามาหมดเลย กินน้ำเข้ามาหมดยังเข้ามาหมดยัง เออหิวน้ำ เป็นเหี้ยเลย <laughs> เป็นไงเห็นอีกก็สวยเสียงเปลี่ยนด่าอย่างวะ
ต้องออกกำลังกายแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าย่างมาไว้ตันๆนะ สะโพก ผัวไปมีเมียน้อยเนาะ
อะไรลูก ก็สวยทำไมหนูอ้วนจัง
ฮะ ก็ยังว่าซะแตกพอเพิ่งเอาไปละถามหาอย่างดูแต่ตอนนี้ โอ้
ทำไมหนูอ้วนน่ารักจังดูหวานมากเลย เอามึงนี่ไปนั่งพับเพียบยังอยู่นั่นบัดนี้ แบ่ง แบ่ง กูรอมาแบ่ง กูว่ากูเติบหนึ่งอยู่เด้ไม่ได้บอกหลายมือแล้วโอ๊ย มึงลูกไผนี่ <laughs> มึงลูกไผ แบ่ง โอ๊ย เอาอย่าบอกมันกล่องเอาอย่าคุยกับทุกคนเอาพูดพูด นั้นมันเรียกกล้องทำไมเนี่ย
พ่อ พ่อครับอ่ะพ่อไปไหนมาพ่อโอ้พ่อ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 ไปไหนมาเหรอพ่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 อไปไหนมาเหรอพ่อพ่อไปไหนมาอย่าเพิ่งมายุ่งอยากจะคุยกับพ่ออ๋อพ่อพ่อไปไหนมาเหรอ อ๋อพ่อพ่อไปไหนมา
อ่ะเขา ไหนข้าวเหนียวนั่งลงข้าวเหนียวนั่งลงข้าวเหนียวนั่งลง
พ่อพ่อไปไหนมาคิดถึงพ่อนะขอคันกับหมันเขี้ยวขอกำพ่อมือพ่อหน่อยอ่ะพ่อไปไหนมาอ๋อคิดถึงพ่อตลอดมากเลยอ่ะอ๋อพ่อไปไหนมา
กูขี้เดียดเสียงมึงคืออย่างนี้
พ่อไปไหนมาเหรอพ่อพ่อคิดถึงผมไหมอ่ะผมอยู่บ้านอ่ะเพราะผมทำตัวปัญญาอ่อนติ๊งต้องอย่างเงี้ยผมไม่ได้ตั้งใจทำนะผมปัญญาอ่อนอยู่แล้ว
บักเออ กูรอปะแบง ไม่ได้ไม่ยังบอกหรอกไม่ได้บอกว่ากูรอบ่เท่านั้นล่ะ คือว่ารอมาแต่หน่อยจนไงล่ะ ก็บางเที่ยก็อยากถามเจ้าของอยู่มันมียาเศร้าลดความรอบ่ โอ้ยบางสิ้นกูเบิดเลย กูรอบ่โอ้ย เศร้าไทยละจูนี่